เริ่มต้นกันแล้วครับสำหรับ Joker War ตอนที่หนึ่งครับ นี่ก็คืออีเวนต์ครับที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของบรูซเวนจากเศรษฐีจนกลายเป็นยาจกสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชม สามารถย้อนไปดูตอนปฐมบทของ The Joker War ตอนที่ศูนย์โดยคลิกที่มุมขวาด้านบนได้เลยครับ หลายปีก่อนในช่วงที่ Batman เพิ่งเริ่มต่อสู้กับโจ๊กเกอร์ใหม่ๆ Batman ได้พูดคุยกับอัลเฟรดถึงศพที่เจอที่โรงงานสารเคมี ผลตรวจจากศพพบว่าโดนสารเคมีชนิดใหม่ที่โจ๊กเกอร์สร้างขึ้น ซึ่งอัลเฟรดก็คิดว่าโจ๊กเกอร์น่ะก็เป็นแค่คนบ้าธรรมดา แต่ Batman บอกกับอัลเฟรดว่าอย่าประเมินความบ้าของโจ๊กเกอร์ต่ำไป เพราะว่า Batman พอจะเข้าใจถึงมุมมองของโจ๊กเกอร์ต่อประชาชนในเมืองกอตแฮม เพราะโจ๊กเกอร์ไม่ลังเลเลยที่จะฆ่าคนที่อยู่ในเมืองกอตแฮม สำหรับประชาชนในเมืองกอตแฮมนั้น ก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ว เว้นแต่ Batman เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เขายังเห็นว่าเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในเมือง มันถึงชอบสนใจเล่นงาน Batman เป็นพิเศษ ซึ่งสำหรับ Batman กับโจ๊กเกอร์ เขารู้สึกว่าเป็นการต่อสู้ที่อาจจะไม่มีวันจบสิ้น และเขาก็กลัวเหมือนกันครับว่ามันจะไม่มีวันจบแบบที่เขาคิดไว้จริงๆ อัลเฟรดก็เลยปลอบใจว่า ถ้างั้นไม่ว่าการต่อสู้จะยืนยาวไปเพียงไหน เขาจะอยู่เคียงข้างคุณหนูบรูซทุกช่วงเวลาที่คุณหนูนั้นเผชิญหน้ากับโจ๊กเกอร์ แต่ตอนนี้อัลเฟรดได้จากลาไปแล้วสินะครับ ปัจจุบัน Batman ได้ขับแบทโมบิลต่อสู้กับพวกแก๊งโจ๊กเกอร์ในอุโมงค์ ขณะเดียวกันก็มีข่าวรายงานถึงการเทคโอเวอร์บริษัทเวนเอ็นเตอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน และตอนนี้หนึ่งในบริษัทที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกกำลังปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ซึ่งมันก็อาจจะกระทบต่อวงกว้างของธุรกิจโลกด้วยเช่นกัน ส่วนข่าวอีกแหล่งก็มีการรายงานว่าทายาทคนสำคัญของตระกูลเวนอย่างบรูซเวนนั้นมีลับลมคมใน มีบัญชีเงินที่แอบแฝง และก็มีการเชื่อมโยงไปถึงที่เขานั้นมอบเทคโนโลยีบริษัทตัวเองไปใช้ในการสนับสนุนนักปราบอธรรมอย่าง Batman ซึ่งตอนนี้ฮารันเกรฟได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับเวนเอ็นเตอร์ไพรส์และบอร์ดบริหารก็มีมติให้ Batman นั้นคืนสิ่งของที่ได้ไปจากบริษัทกลับมา โดยขณะนี้คฤหาสน์เวนได้ถูกพนักงานเขตของเมืองเข้ายึดทรัพย์และยังไม่พบตัวของบรูซเวนเลยครับ อีกมุมหนึ่ง สำนักข่าวก็แทมกาเซตที่ได้แฉว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเทคโอเวอร์เวนเอ็นเตอร์ไพรส์คือโจ๊กเกอร์ อยู่ดีๆ ก็ได้เงินจำนวนมากโอนมาที่สำนักงาน พร้อมกับ notice ว่าให้มีการยุติการลงข่าวนี้เสีย ตัดมาที่การไล่ล่าแบทโมบิล สุดท้ายรถได้ถูกสมุนของโจ๊กเกอร์ยิงบาซูก้าจนถูกทำลาย แต่ในรถกลับไม่พบแบทแมน พวกมันโทรไปรายงานพันช์ไลน์แฟนใหม่ของโจ๊กเกอร์ที่อยู่บนตึกเวน แต่เธอดูจะไม่ได้หงุดหงิดอะไรนัก เพราะแผนการยึดระบบคอมพิวเตอร์ที่ตึกนี้กำลังดำเนินไปได้ราบรื่น เพราะเธอได้จับตัวลูเชียส ฟ็อกซ์ประธานเวนเอ็นเตอร์ไพรส์คนปัจจุบัน โดยเอาเข็มอาบยาพิษโจ๊กเกอร์ปักหัวเขาสามเล่ม เพื่อวางยาให้ลูเชียสนั้นยอมปล่อยข้อมูลที่เธอต้องการ โดยตอนนี้เธอสามารถยึดครองเทคโนโลยีใหม่ที่ลูเชียสกับแบทแมนช่วยพัฒนาอยู่มาครองได้สำเร็จ เอ๊ะว่าแต่โจ๊กเกอร์ไปไหนล่ะ พันช์ไลน์จึงบอกว่าคนรวยจะทำอะไรได้ล่ะ นอกจากจะไปช้อปปิ้ง ที่คามแอลลี่ โจ๊กเกอร์ได้มาถึงโรงหนังโมนาด สถานที่สุดท้ายที่ครอบครัวเวนมีความสุข เขาได้ใช้เงินที่ขโมยมาจากบรูซเวนมาซื้อโรงหนังที่นี่ และกะจะใช้ที่นี่เป็นเวทีสำคัญให้กับแบทแมน เพราะเขาได้จัดโชว์สุดพิเศษไว้ให้ ถึงแม้ผู้คนมักจะบอกเสมอว่าต้องการชมหนังเรื่องใหม่ๆ แต่จริงๆ ผู้คนต่างทวินหาแต่หนังคลาสสิกทั้งนั้นแหละ และสถานที่ที่ดูหนังคลาสสิกจะต้องเป็นที่ที่บรรยากาศดีด้วย หนังที่เขาเลือกก็คือ Mask of Zorro หนังที่บรูซเวนนั้นชอบในวัยเด็ก และคนที่เมืองก็อตแธมทั้งหมดจะต้องได้ดูหนังที่เขาเตรียมไว้ให้ ซึ่งโจ๊กเกอร์เขาก็จัดแจงเตรียมหนังและให้ผู้ชมบางส่วนมานั่งดูในโรงแล้วครับ ซึ่งเมื่อเปิดม่านไปดูก็จะพบว่าคนที่นั่งดูอยู่นั้นกลายเป็นศพนั่งดูหนังและมีรอยยิ้มเต็มไปหมด ตัดมาที่ตึกเวน ตำรวจได้ล้อมสถานที่ไว้หมด นำโดยผู้บัญชาการบูลล็อกที่มาแทนเจมส์กอร์ดอน หลังจากที่เจมส์นั้นโดนแบทแมนบูลาฟวางยาจนเขาไม่สามารถมาทำหน้าที่ผู้บัญชาการได้อีก บุลล็อกได้ใช้กองกำลังตำรวจมากดดันบริษัทนี้ให้เปิดเผยข้อมูลที่เกิดขึ้น เพราะเขารู้ดีว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือโจ๊กเกอร์ แต่ว่าได้มีชายคนหนึ่งนั่งรถลีมูซีนมาจอด และเปิดประตูออกมา เขาก็คือฮาลานเกรฟ ที่ปรึกษาด้านกฎหมายคนใหม่ของเวน เขาเยาะเย้ยบุลล็อกว่าไม่สามารถทำอะไรลูกค้าเขาได้หรอก เพราะนายกเทศมนตรีก็เพิ่งประกาศผ่านทีวีว่าให้ตำรวจเลิกยุ่งกับบริษัทเวนซะ รวมถึงได้ข่าวว่าบุลล็อกจะโดนปลดเร็วๆนี้ด้วย และย้ำเตือนอีกครั้งว่าอย่ามาล้ำเส้น เพราะสำนักงานใหม่ตำรวจและอุปกรณ์ใหม่ๆที่พวกตำรวจนั้นได้ไปก็เป็นเงินทุนจากบริษัทเวนเอ็นเตอร์ไพรส์คงไม่ดีแน่หากมันจะโดนยึดคืนหมด บุลล็อกก็เลยสวนไปว่าสิ่งที่กรมตำรวจได้มาคือสิ่งของที่บรูซเวนนำมามอบให้ตั้งหากไม่ใช่พวกแกซะหน่อย ฮารันเกรฟไม่สนใจได้เดินเข้าไปในตึก และเขาก็เอาหน้ากากประจำตัวมาใส่เปลี่ยนหน้าตัวเองให้กลายเป็น Underbroker นายหน้าที่ทำหน้าที่ดูแลเงินใต้ดินให้กับพวกมาเฟีย ซึ่งเขาเองนี่แหละก็เป็นผู้ซ้อนแผนเล่นงานแคทวูแมนหลอกให้เธอโอนเงินของบรูซเวนมาให้โจ๊กเกอร์ เขาเดินเข้าไปแจ้งกับฝ่ายการเงิน ว่าเจ้านายของเขาต้องการซื้อโรงหนังในเมืองกอตแทมทั้งหมด ไม่ใช่แค่โรงหนังใหญ่ๆนะ แต่ทั้งเมืองเลย แต่ Underbroker ไม่รู้เลยครับ ว่าคนที่ขับรถมาส่งเขาคือบรูซเวนที่ปลอมตัวมา และเขาก็ได้แปลงกายเป็นแบทแมนเพื่อแอบเข้าไปในตึกเวนเอ็นเตอร์ไพรส์นี้ เขาปีนป่ายขึ้นไปและลอบเข้าไปทางกระจก และก็เข้าไปสู่ห้องปฏิบัติการแบทเคฟที่ซ่อนไว้ในตึกนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่า พันช์ไลน์แฟนสาวของโจ๊กเกอร์ก็ล้อเล่นงานเขาอยู่ เธอลอบโจมตีจากด้านหลัง เธอเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูสภาพของลูเชียสที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เธอบอกว่าตอนนี้ลูเชียสได้เปิดเผยข้อมูลถ้ำค้างคาวย่อยอีกหกที่ที่แบทแมนนั้นซ่อนไว้ในเมืองได้หมดแล้ว สถานที่ที่แบทแมนเตรียมการไว้หากมีภัยเกิดขึ้น แต่ถ้ำค้างคาวที่อยู่ในตึกนี้เป็นถ้ำที่เธอชอบที่สุด เพราะนี่คือตึกใหม่ที่สร้างขึ้นจากการบูรณะเมือง ถ้ำลับที่ยังไม่ได้ปลดล็อกจนกว่าเมืองนี้จะสร้างเสร็จ การมาของแบทแมนครั้งแรกที่นี่มันควรจะเป็นชัยชนะที่เขารอคอย แต่พวกเธอได้ยึดมันมาได้ก่อน พันช์ไลน์กดปุ่มลับที่ทำให้เปิดเผยว่าแบทแมนมีชุดใหม่ ชุดโครเมียนแวววับอันสดใส มันคือชุดที่แบทแมนจะสวมใส่ในอนาคต หลังจากที่เมืองกอตแทมนั้นได้กลายเป็นเมืองที่สงบสุข แต่แบทแมนเองก็งงว่านี่คือชุดอะไรเขาไม่เคยเห็นมาก่อน หรือว่าลูเชียสจะเป็นคนออกแบบไว้ ลูเชียสที่อยู่ในมอนิเตอร์ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่ได้เป็นคนออกแบบ แต่ต้นแบบของชุดนั้นอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ ตอนแรกลูเชียสก็นึกว่าแบทแมนเป็นคนออกแบบเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ พันช์ไลน์ได้โอกาสก็เลยเหน็บแบทแมนซะหน่อย มาหาว่าพวกเธอบ้า แบทแมนแกเองนี่แหละมันบ้าจริงๆ ที่สร้างของเล่นแวววาวไว้ใส่เพื่อในอนาคตที่สดใส แต่ตอนนี้มันคืออนาคตที่แกไม่มีทางจะได้ เพราะพวกเธอจะยึดมันมาให้หมดและฆ่าเขาซะ แต่จู่ๆแบทแมนรู้สึกเวียนหัว มันเกิดอะไรขึ้น พันช์ไลน์เฉลย เธอได้ปล่อยแก๊สหลอนไว้เต็มห้องนี้ แก๊สที่โจ๊กเกอร์ได้ปรับแต่งจากแก๊สของสแกร์โคร ซึ่งมันจะไม่ฆ่าแบทแมนหรอก แต่มันจะหลอนประสาทแบทแมนเอามากๆ แบทแมนทนไม่ไหวแล้ว เขาต้องรีบออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอก ตรงทางออกแสงสว่างที่เขาเข้ามา ทันใดนั้นกลับมีเสียงชายที่คุ้นเคยเข้ามายังหูฟังของเขา นายท่านบรูซ ไม่ใช่ทั้งนั้นครับ อัลเฟรด แต่ด้านหน้าของแบทแมนนั้นก็ปรากฏเครื่องบินรุ่นใหม่ที่เขาร่วมพัฒนากับลูเชียส ตอนนี้โจ๊กเกอร์ได้ยึดเอาไปใช้ มันเอาไปหมด พาหนะของคุณหนู เมืองของคุณหนู นายท่านบรูซ คุณต้องหนีออกมา ไม่ นี่มันไม่จริง คุณตายไปแล้ว คุณตายไปแล้ว ขอโทษด้วยครับ หนุ่มน้อยของผม ผมขอโทษด้วย แต่ตอนนี้พวกเราทั้งหมดจะต้องตายเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Joker War ตอนแรก โดยอีเวนต์นี้จะมีอยู่ที่ หก ตอนจบนะครับผม ยังไม่รวม tie-in อื่นๆ แต่ยังไงผมก็จะเน้นไปที่เนื้อเรื่องหลักนะครับ ถ้าเกิดว่ามี tie-in ไหนที่น่าสนใจ ก็จะนำมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยนะกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ